สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ช่อง Zisel Beauty นะคะ วันนี้ทรายก็มากับ Empty Skincare Haul นะคะ ก็คือสกินแคร์ที่เราใช้จนหมดนั่นเอง คือจะเห็นว่าเยอะมาก ซึ่งวันนี้เราคัดมาแล้วว่าเป็นหมวด K-Beauty นะคะ ก็คือเป็นสกินแคร์แบรนด์เกาหลีนะ ก็ความจริงมันมีแบบพวกของที่ไม่ใช่เกาหลีด้วย แต่ว่าเราแบ่งไปไว้คลิปอื่นนะคะ คือเก็บไว้แบบนานมาก ความจริงมีเยอะกว่านี้มากนะคะ อันนี้แบ่งมาส่วนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มหยิบไปทีละชิ้นเลยนะคะ ก็ชิ้นแรกนะคะ ตัวนี้ก็คือของ Lao Lab นะคะ มันจะแต่ว่าทุกคนอาจจะแบบพอเห็นตัวนี้อาจจะไม่นึกถึงคำว่า Lao Lab นะ เพราะว่ามันชื่อ Dokdo Toner นะคะ คือมันเป็นชื่อเกาะในเกาหลีนะ มันเป็นน้ำแร่จาก Dokdo นะคะ ก็เป็นโทนเนอร์ หลักๆตัวนี้ก็คือเหมือนแบบเช็ดแล้วก็แบบรู้สึกแบบหน้าสะอาดอะไรเงี้ยแหละ แล้วก็ลดความมันบนใบหน้านะคะ แต่คือมันก็ไม่ได้มีอะไรว้าวมาก แต่ทรายก็ชอบใช้เช็ดหน้าตอนเช้านะคะ เออ แต่มันก็รู้สึกว่ามันช่วยแบบลดอาการแบบระคายเคืองอะไรเงี้ย แล้วก็แบบช่วยให้แบบชุ่มชื้น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลยนะคะ ถ้าแบบหน้าใครที่แบบอาจต้องการอะไรที่แบบเบาๆตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบเช็ดหน้า cleansing สะอาดๆโอเคนะ แต่ว่าแบบไม่ได้ใช้แบบเช็ดเครื่องสำอางนะ มันคือโทนเนอร์เฉยๆ แล้วแบบบำรุงผิว แล้วก็มาต่อที่ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ของ One Thing นะคะ ก็คือตัว Hottonia Cordata Extract นะคะ คือของ One Thing เนี่ยมันจะมีโทนเนอร์ที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยหลายขวดนะ มันก็จะเป็นสารสกัดที่แบบพวกจากพืชต่างๆอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยแบบ เออปลอบประโลมเพิ่มความชุ่มชื้นสมานผิวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยที่เราใช้หมดเร็วมากนะคะ เพราะว่าเราเอามาทำเป็นมาร์กนะ ชอบมาร์กหน้าแบบตอนเช้าระหว่างวัน เพราะว่าตัวนี้มันก็จะช่วยเหมือนแบบลดอาการระคายเคือง ลดรอยแดงอะไรเงี้ย ยิ่งเฉพาะเวลาแบบมีสิวอักเสบอะไรหน้าแบบมีรอยแดง ก็คือมาร์กบ่อยมาก ขวดแรกก็คือหมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีขวดที่สองอยู่ แล้วก็มาต่อกันด้วย Real Barrier นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวดังของเขาเลยสำหรับตัว Essence Mist นะ สาเหตุที่แบบตัวนี้ได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเหมือนเป็นสูตรเฉพาะของเขาคือ เอ็ม แอล อี Real Barrier Formula นะคะ คือมันช่วยแบบทำให้แบบผิวแบบเขาเรียกว่าอะไรเซลล์ผิวส่งเสริมเซลล์ผิวให้แข็งแรงอะประมาณนั้นนะคือใช้แล้วก็ช่วยแบบให้ผิวหน้าแข็งแรง พอผิวเราแข็งแรงอะปัญหาอื่นมันก็จะแบบไม่ค่อยตามมานะคะ ตัวที่ดังของเขาที่ดังที่สุดจะเป็นตัวเซรั่มสูตรแรกนะคะ แต่ว่าตัว mist ก็มีคนพูดถึงไม่แบบพูดถึงไม่น้อยเหมือนกันนะ ก็คือคนพูดถึงเยอะอยู่ ยิ่งเฉพาะแบบในสกินแคร์ คนที่แบบ vlog skincare อะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น mist นะคะ มันก็ใช้ง่ายนะคะ ปกติทรายก็จะแบบอาจจะใช้โทนเนอร์ก่อน แล้วก็แบบฉีดฉีดฉีดตัวนี้นะคะ ตามเพื่อแบบเป็นการ layer โทนเนอร์นะคะ มันก็จะแบบรู้สึก แต่ก็รู้สึกว่าเออผิวมันชุ่มชื้นแข็งแรงดี แต่มันก็ต้องใช้ต่อเนื่องด้วยนะคะ อันนี้อาจจะมีโทนเนอร์หลายตัวหน่อยเนาะ เพราะว่าเราก็แบบเหมือนแบ่งๆไว้ด้วยกัน ตัวนี้ก็จะเป็นของ Some By Mi นะคะ ตัวนี้จะเป็นในลายยูจาไนอาซิน ซึ่งมันจะเป็นลาย brightening ของเขาที่มันสกัดมาจากส้มยูจานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ยูจาเนี่ยจะเห็นในแบบพวกสกินแคร์เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเป็นสกินแคร์ของแบบฝรั่งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นส้มยูจากันอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะมียูจา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี niacinamide ซึ่ง niacinamide ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ช่วยแบบพวกในเรื่องรอยดำนะคะ รอยสิว ซึ่งก็ใช้ไปนานๆก็อาจจะช่วยในเรื่องของรูขุมขนกระชับรูขุมขนอะไรเงี้ยเรื่องสิวด้วย ตัวนี้ก็โอเคนะคะทรายก็รู้สึกว่ามันก็เออผิวก็ดูมีความกระจ่างใสขึ้น แล้วก็รอยดำก็จางลง แต่ว่าด้วยความพวกอะไรที่มันช่วยในเรื่องกระจ่างใสอะทรายคิดว่ามันต้องค่อนข้างใช้ต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้ทรายก็ชอบหยิบมาใช้ตอนเช้านะคะ แล้วก็ของซอมไบมีมันราคาแบบไม่แรงมากนะ อยู่ในหลักร้อยอ๋อแต่ตัวนี้มีน้ำหอมนะ ก็อาจจะแบบต้องเช็คนิดนึงสำหรับคนที่แบบคิดว่าตัวเองแพ้น้ำหอมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้นะคะของ พี คาม ตัวนี้คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นกัน เพราะว่าเขาแบบเพิ่งเข้าไทยได้ไม่กี่เดือนนะคะ แต่ว่าก็ที่เกาหลีมันดังเหมือนเป็นดังในพวกแบบ Naver หรือเว็บช้อปปิ้งของเกาหลีสักอันแล้วแบบเป็นแบบอันดับ top แบบอันดับหนึ่งของแบบคนซื้อในเว็บนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทำไมมันดังใช่ไหมคะ คือตอนแรกที่เขาออกมามันมีตัวโทนเนอร์กับโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้านะคะ ซึ่ง มันดังเพราะว่าเหมือนแบบมันช่วยในการแบบปลอบประโลมผิวแล้วก็แบบเสริมผิวให้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้แบบใครก็ใช้ได้ คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เพราะคนเกาหลีเขาจะแบบค่อนข้างแบบมีผิวแพ้ง่ายเยอะนะคะ ซึ่งมันสามารถเอาไปแบบไปเสริมใน routine ของเราได้เลย แล้วขวดเนี้ยทรายใช้หมดเร็วมาก คือใช้แบบทุกวันตอนที่ได้มานะคะ ก็ รู้สึกหลักๆมันก็เหมือนแบบชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของผิวแข็งแรงคือมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบที่ผิวแพ้ง่ายก็อาจจะแนะนำให้ลองดูแล้วราคาแบบอยู่ในหลักร้อยนะคะ เข้าไทยแล้วนะคะเขาตอนนี้คือเขาออกมาหลายตัวแต่ว่าที่เข้าไทยเห็นหลักๆจะมีตัวโทนเนอร์กับตัวเจลล้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นสองสินค้าแรกของแบรนด์ มาต่อกันที่ pad นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือของ COSRX ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะคะ อันนี้เราได้มานานแล้วมันก็เลยเป็นแพ็กเกจเก่า ตัวนี้ก็คือ One Step Moisture Up Pad คือจริงๆ ตัวนี้น่าจะเป็น pad ตัวแรกที่เราใช้ แล้วตอนแรกเราก็ใช้แล้วก็แบบค่อนข้างงง เพราะด้วยความที่มันแบบเป็น moisture แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น pad ใช่เปล่า ลักษณะการใช้มันก็คือมันจะเช็ดบนหน้า เราก็แบบเป็น moisture มันก็ต้องลงตัวสุดท้ายเปล่าวะ แต่จะเอามาเช็ดก็เหมือนจะเช็ดตัวที่ออกก่อนที่ลงไปก่อนหน้านั้นออกไป ก็เลยแบบ ช่วงแรกก็งงว่าจะใช้ยังไง ก็เหมือนไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ก็ทิ้งไว้อยู่พักหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวแรกนะคะ ก็คือเหมือนใช้เหมือนโทนเนอร์อะ ก็คือเช็ดหน้าแบบเป็นขั้นตอนแรกก่อนลงอย่างอื่นอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็โอเคนะคะ มันสะดวกดีสำหรับแบบใครรีบๆ หรือแบบต้องการอะไรที่มันแบบไซส์พกพาอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็แบบแบ่งเป็นไซส์ซิปล็อกเวลาเดินทางได้ แล้วตอนเช้าก็คือหยิบมาเช็ดหน้าอะไรเงี้ย พวกแผ่นอะไรเงี้ยมันสะดวกนะคะ เรามี pad อีกสองตัวที่จะพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือ Abib ยูจา Probiotic Blemish Pad นะคะ ก็คือ Abib เนี่ยตอนแรกมัน เอ่อมีลายสีเขียวที่เหมือนเน้นปลอบประโลม heart leaf อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม pad ตัวแรกแล้วเขาก็ออกตัวสำหรับลายเป็นสิวมาก็จะมีตัวนี้สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าตัวสีเหลืองเนี่ยมันก็เป็น probiotic blemish pad ซึ่งมันก็จะเหมือนแบบเพราะว่ามันช่วยแบบ vitalizing มันคือช่วยแบบฟื้นฟูผิวอะไรเงี้ยให้ดูแบบมีชีวิตชีวาเนาะแล้วก็ โปรไบโอติกมันก็เหมือนตอนนี้คือเขาบางบางทีก็ช่วยเรื่องสิวอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยังไม่แน่ชัดเนาะแต่หลักๆคือตัวนี้ก็เหมือนแบบผลัดเซลล์ผิวเบาๆแล้วก็ช่วยเรื่องสิวเบาๆนะคะซึ่งตัวนี้เราก็หยิบมาใช้ตอนเช้านะคะ คือกระปุกค่อนข้างแน่นหนานะแล้วเหมือนเขาก็จะมีแบบกระปุกที่เป็นฝาปิดเปิดอะไรเงี้ย มาให้ฝาเปิดที่แบบเปิดง่ายๆไม่ใช่ฝาหมุนอะไรเงี้ยมาให้ด้วย ซึ่งตัวคีบของพวกนี้ใส่ทำหายหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะของ Nightingale ตัวนี้คือซื้อมาจากที่วัตสันนะมันเข้าไทยนานแล้วแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะตัวนี้ก็คือ Peeling Pad Honey คือมันบอกว่าเป็นแบบการผลัดเซลล์ผิวแบบเบาๆเป็น Mild Exfoliating and Sebum Killing นะคะเขาบอกว่าเขาใส่แบบส่วนผสมจากน้ำผึ้งมาสามอย่าง คือตัวนี้ไปเจอรถที่วัตสันนะคะคือวัตสันเขาจะมีโซนที่แบบ import ของจากเกาหลีอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะเป็นยี่ห้อที่เราอาจจะแบบไม่ได้คุ้นชินมากแบบไม่ได้ดังมากตัวนี้ก็อยู่ในราคาราคาไม่เกินห้าร้อยนะประมาณ สามสี่ร้อย กว่าบาท สิ่งหนึ่งที่คิดว่าเกี่ยวกับอันนี้ก็คือมัน กลิ่นนะคะกลิ่นมันค่อนข้างเป็นแบบเหมือนกลิ่นน้ำผึ้งแต่แต่มันมีกลิ่นที่ออกเป็นแอลกอฮอล์ด้วยนะคะมันก็เลยทำให้มันแบบมันมีความฉุนนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่ตัวนี้ก็โอเคนะรู้สึกมันแบบผลัดเซลล์ผิวเบาๆซึ่งแบบพวกอะไรผลัดเซลล์ผิวเบาๆเนี้ยเราจะชอบใช้ตอนเช้าเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ปรับปลอบประโลมผิวแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะคือแต่ก็รู้สึกว่ามันแบบไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเนาะตัวที่แบบพูดมาทั้งหมดอะไรเงี้ย แล้วก็มาสำหรับเซรั่มตัวดังนะคะตัวนี้ก็คือ Ample N Peptide Shot นะคะ Ampoule อันนี้แบบ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คือถ้าใครซื้อของ แบบ Ample L เนี่ยคือแบบซื้อสามไม่ใช่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยใช้ได้สามเดือนคือแบบคุ้มมากนะคะแล้วราคาเขาก็คืออยู่ในหลักร้อยนะคือถูกมากแต่ว่าแนะนำว่าให้ลอง test ก่อนว่าแบบตัวเองใช้แล้วแพ้หรือถูกใจไหมอะไรอย่างงี้นะเพราะมันจะมีขวดเล็กสามสิบมิลลิลิตรด้วยตัวแอมพูเนี่ยมันก็คือมันช่วยแบบช่วยแบบกระชับผิวให้แบบผิวผิวดูฟูแล้วมันคือเข้าไปเติมเต็มผิวให้มันแบบดูฟูดูกระชับอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบค่อนข้างชอบคือมันก็เป็นเหมือนอะไรที่ simple ดีแล้วก็ตัวนี้นะคะทรายก็ว่ามันก็โอเคนะคะก็ดูแบบผิวฟูๆดีชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีคนแบบ เออบอกไม่ชอบเหมือนกันนะแล้วก็มีคนที่ชอบมากๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะมีเวอร์ชั่น Peptide Shot อันนี้นะคะแล้วก็จะมีอันที่มันเป็นคูณสอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปนะคะซึ่งถามทรายนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมันจะเป็น มันจะเป็นแอปพูแอมพู สอง เอ็กซ์ ก็คือเหมือนมันออกมาหลังจากตัวเนี้ยความแตกต่างกันของสองตัวนี้นะคะก็คือ ตัวนี้ มีน้ำหอม แบบน้ำหอมชัดมาก เอออันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เหมือนอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนแบบไม่ค่อยชอบตัวนี้เพราะว่าเวอร์ชันแรกอะมันมีน้ำหอม แล้วก็เวอร์ชันสองอะมันไม่มีน้ำหอมนะคะ แต่ทีนี้ก็ค่อนข้างได้รับ feedback ที่หลากหลายนะคะ บางคนก็บอกว่าชอบเวอร์ชันแรกมากกว่า เวอร์ชันสองใช้แล้วแบบไม่ค่อยเห็นผลอะไรเงี้ย แต่คิดว่าคนที่ได้ลองเวอร์ชันสองก็อาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าใครแพ้น้ำหอมก็อาจจะลองไปใช้เวอร์ชันสองดูนะคะ เพราะว่าสำหรับทรายอะทรายรู้สึกว่ามันได้ผลเหมือนกันนะคะ แค่ต่างกันตรงไม่มีน้ำหอม สำหรับสองตัวนี้ เซรั่มอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ก็คือ It's Skin นะคะ ตัวนี้ก็คือ จี เอฟ X Factor ดูจากสีขวดก็น่าจะเดาได้ว่าช่วยเรื่องอะไร อันนี้ก็คือมันจะช่วยเรื่องแบบชุ่มชื้นนะคะ แล้วแบบด้วยความที่มัน หกสิบมิลลิลิตร เราใช้ได้ประมาณสองเดือนเลยนะ ก็คือพวกไซส์ใหญ่ๆอะไรเงี้ย ราคาแบบไม่แพง แล้วก็อยู่ในหลักร้อยนะคะ แล้วเขาก็มีความจริง It's Skin มีสูตรให้เลือกเยอะมาก ซึ่งก็คือยอมรับนะว่าอันนี้ซื้อมาเพราะว่าขวดมันน่ารักแล้วก็ได้ตุ๊กตา แต่ว่าถามว่ามันดีไหมตัวนี้ก็คือดีนะคะ แล้วก็ถือว่าแนะนำสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องแบบผิวชุ่มชื้น เอ้ยไม่ใช่ ผิวแห้งต้องการความชุ่มชื้น ผิวแห้งกร้านและหยาบกร้านอะไรเงี้ย ตัวนี้โอเคเลย แล้วก็ที่จำได้เหมือนเหมือนไม่มีน้ำหอมนะแต่ไม่แน่ใจ เพราะมันแบบนานแล้ว ตอนนี้ก็คนพูดถึงเยอะอยู่นะคะสำหรับ Some by Me เอ เอช เอ บี เอ พี เอ thirty Day Miracle Serum นะคะ คือตัวนี้เขาใส่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Centella Asiatica ค่ะ คือมันเป็นสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการแบบสมานแผลปลอบประโลมผิวอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น ingredient ที่ดีสำหรับคนที่มันเป็นสิวมีรอยสิวเนาะ แล้วก็เขามี เอ เอช เอ บี เอ พี เอ พวกเนี้ยก็คือมันช่วยในการผลัดเซลล์ผิว มันก็จะช่วยลดการอุดตันนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นแรกนะคะ ก็จะเป็นขวด dropper แล้วเขาก็จะออกเวอร์ชัน light ออกมาทีหลัง คือเวอร์ชันแรกมันจะเป็นเนื้อแบบ bi-paste ก็คือมันจะเป็น oil กับน้ำนะคะ ส่วนตัวใช้ที่แบบหน้าผสมหน้ามันเนี่ยก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าก็แนะนำว่าลอง test ดูว่าตัวเองแบบเป็นไง ถ้าแบบไม่ถูกใจเวอร์ชันนี้ก็อาจจะไปลองอีกสูตรหนึ่งที่เป็น light ก็ได้ ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยแบบลดเวลา สิวอักเสบขึ้นอะไรเงี้ย แบบรอยแดงมีอักเสบอะไรเงี้ย มันก็ช่วยแบบช่วยได้ว่าแบบมันรู้สึกอักเสบน้อยลง แล้วก็สิวแบบดีขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แบบสู้พวกที่เป็นแบบผลัดเซลล์ผิวตรงๆเลย เพราะว่านี่มันแบบก็เหมือนช่วยในการปลอบประโลมมากกว่า แล้วเราก็มาคู่กับครีมของเขานะคะ ก็ตัว Some by Me ในลายเดียวกัน ซึ่งตัวครีมของเขาเราก็ชอบนะ รู้สึกว่าชอบมากกว่าตัวเซรั่มด้วย เพราะว่าคือเขาแบบ ยังไงดี รู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันเนื้อเจลใช่ไหม แล้วมันก็เลยเบา มันก็เลยใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยแบบ ลดกระสิวที่มันแบบเกิดซ้ำในบริเวณเดิมอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวเบาๆ แต่ว่าเวลาสิวอักเสบคือชอบหยิบตัวนี้มาใช้มาก เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบเออมันแบบรู้สึกว่ามันช่วยในการอักเสบอะไรเงี้ย รู้สึกสิวแห้งเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยหยิบตัวนี้มาใช้บ่อยมาก ใครเป็นสิวก็แนะนำว่าลองดูนะคะ อันนี้เขาบอกว่ามี Centella เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเออตัวนี้มันมี tea tree ด้วยนะคะ ซึ่งแบบถ้าใครแพ้ tea tree oil tea tree เนี่ยมันก็คือเอ่อสารสกัดจากต้น tea tree ใช่ไหม แล้วมันก็อาจจะเป็นแบบ essential oil จากแบบ tea tree อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องแบบ test ดูก่อนนะคะ เพราะว่าซายมีเพื่อนที่แบบแพ้น้ำมันหอมระเหยแล้วแบบมาใช้เจลล้างหน้าที่มี tea tree oil แล้วแบบแพ้นะคะ แบบแสบ เวลาของเกาหลีอ่ะ มันจะมีหลายตัวที่ชอบใส่น้ำมันหอมระเหย ที่บอกว่าสารสกัดจากธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็ต้องลองดูดีนะ แล้วก็มาด้วยครีมตัวดังตัวนี้นะคะ ด็อกเตอร์จาซิซ่าแพรซึ่งเรา ตัว Calming Gel Cream เนี่ย คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ แต่ว่าสายเคยลองเวอร์ชันที่มันเป็นเวอร์ชันครีมก่อนนะ ซึ่งเวอร์ชันครีมชอบมาก เพราะว่าเวอร์ชันครีมคือมันจะมีความเป็นเนื้อครีมหน่อย แล้วก็แบบใช้ทั้งหน้าก็ได้ หรือแบบทาเป็น spot ครีมเองก็คือใช้แต้มสิวหรือทาเฉพาะจุดก็ได้ แต่เนื้อเจลมันค่อนข้างให้ความรู้สึกเหมือนเซรั่มนะคะ พอทาแล้วมันคล้ายแตกตัวคล้ายๆน้ำอ่ะ มันทำให้เราต้องทาทั้งหน้าแล้วมันทาเฉพาะจุดไม่ได้ ส่วนตัวค่อนข้างเฉยๆกับเวอร์ชันเจลครีมมากกว่า แต่ก็มีหลายคนชอบเวอร์ชันนี้นะคะ คือเอาจริงๆมันก็ช่วยแบบปลอบประโลมลดอาการระคายเคืองได้เวลาเราแบบมีสิวอักเสบเม็ดแดงๆอะไรเงี้ย แต่รู้สึกมันไม่ว้าวเท่าเวอร์ชันครีม ก็แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนนะคะ แต่ตัวนี้มันก็จะแบบมีความใช้ง่ายกว่า เพราะมันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะสำหรับเนื้อเจลครีม เพราะว่าเนื้อครีมอาจจะหนักไปสำหรับคนที่แบบผิวมัน แล้วก็มาจบกันด้วยที่กันแดดนะคะ วันนี้เราก็มี สอง ตัว ซึ่งตัวแรกก็คือตัว Egrip All Day Sun Matte นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ตัวนี้คือแบบชอบนะ ก็คือใช้หมดค่อนข้างเร็วเลย ตัวนี้ก็ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ คือเนื้อเขาจะค่อนข้างชุ่มชื้น แล้วก็เบาทาง่าย แต่ว่ามันแบบไม่ไม่แบบไม่วาวเกินไป แล้วมันก็มีความ matte อะสามารถแบบทาได้ทุกวันทาหลักก่อนเมคอัพอะไรเงี้ยก็ได้ไม่มีปัญหา ก็เลยแบบทำให้ใช้หมดค่อนข้างเร็วนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครอยากลองก็ถือว่าแนะนำ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือ Eleven Village Factory ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่ว่ามันเข้าไทยแล้วนะ อันนี้ซื้อมาจาก เอ่อ บิว ลืมชื่อร้านอะ บิว บิวอะไรสักอย่างร้านที่สยามเนาะ แล้วก็คืออันนี้มีขายในแบบพวกออนไลน์ด้วยนะคะ เราซื้อมาสองเวอร์ชัน เวอร์ชันที่ใช้หมดแล้วคือตัวนี้ Daily Mild Sun Cream ก็จะเป็นครีมกันแดดที่เป็นแบบเนื้อครีม อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก คือไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเนื้อนะ เนื้อคือแบบคล้ายๆตัวนี้เลย คือแบบมีความแบบ เออไม่ฉ่ำเกินไปกำลังแบบชุกำลังดีไม่ทำให้หน้ามันนะคะ แล้วก็เนื้อเบา แต่ปัญหาของตัวนี้ก็คือมีน้ำหอมค่อนข้างชัด ฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าคนที่แบบแพ้น้ำหอมอ่ะอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะคะ เราก็คือเราลองซื้อสีฟ้ามาที่ยังใช้ไม่หมด ที่มันเป็นเนื้อเจลก็คือน้ำหอมแรง พอกัน ฉะนั้นถ้าใครแพ้น้ำหอมก็อย่าลืมดูดีนะคะ เพราะว่าสกินแคร์หลายตัวมันก็คือเหมือนแบบการใส่น้ำหอมมามันก็คือเหมือนเป็นเกี่ยวกับ user experience คือเหมือนแบบช่วยกลิ่นมันอาจจะช่วยให้ผ่อนคลาย บางคนก็ชอบที่มันมีกลิ่นหอมอะไรเงี้ย ฉะนั้นแบบเวลาก่อนจะใช้สกินแคร์ก็อย่าลืมลอง test กันดูนะว่าแบบเออตัวเองแพ้ไหมอะไรเงี้ย อย่างทรายเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่แพ้อะไรเท่าไหร่ก็เลยแบบใช้ได้ไม่ค่อยมีปัญหาแบบไม่ต้องระวังมาก แต่ก็ยังไงก็แนะนำว่าทุกคนอย่าลืมลอง test กันก่อนลองสกินแคร์ใหม่นะคะ ก็วันนี้ก็จบไปแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย ยังมีสกินแคร์อีกเพียบที่เราต้องรีวิว